มหากาพย์คลิปเสียงมีอีกอันหนึ่งน่าสนใจลุงป้อมเขาบอกว่าลุงป้อมเนี่ยเป็นรองนายกมานานอยากจะให้ประชาชนเนี่ยให้ลุงป้อมขึ้น number one เป็น number หนึ่งที่หนึ่ง ก็คือเป็นนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยลองดูหน่อยแม่ เปิดโอกาสให้ลุงป้อมหน่อย นะเดี๋ยวจะมีทรงซองอะไรเหมือนวิวกุลวุฒิเหมือนอะไรอย่างนี้ไงแม่ ลองดูหน่อยลุงป้อมบอกคลิปเสียงเป็นแบบนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปฟังคลิปเสียงกันดีกว่า ไปฟังกันแบบเพลินๆสนุกสนาน ลุงป้อมเขามีพลังวังชาแม่อะไรนะใจบันดาลแรงลองให้ลุงป้อมเป็นที่หนึ่งดูบ้างเบอร์หนึ่งเข้าใจคำว่าเบอร์หนึ่งไหมเหมือนเมียหลวงเมียน้อยไง เมียหลวงมันจดทะเบียนได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นต้องเป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้น สำเร็จหลายเรื่องนะลุงป้อม จัดการให้สมัย ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เดี๋ยวลองให้ลุงป้อมเป็นเบอร์หนึ่งดูบ้างให้ประชาชนเดี๋ยวเราไปฟังจากคลิปนะครับของรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ผมเป็นรอง ได้ทำงานให้กับ ท่านนายกมานาน และทำความสำเร็จหลายเรื่อง แต่วันนี้ต่อไปนี้ผมอยากจะขอ ให้ประชาชนได้ ให้ผมลองได้ฟังเป็นเบอร์หนึ่งดูบ้างเลย ผมจะขอ
เอาเลยนะ
แล้วมันต้องใช้อะไร
ให้สื่อไปพาดหัว
ตัวหนึ่งครับพี่ป้อมที่ผมก็ตั้งใจวันนี้ที่จะ
สรุปไอ้คำสุดท้ายฟังทันไหม เบอร์หนึ่งก็บิ๊กป้อม ที่ผมตั้งใจมาในวันนี้ก็เพราะไอ้อย่างนี้นี่แหละ